สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาที่ไหนเอ่ยนี่ ดูบรรยากาศในงานซะก่อนนะคะ นี่คือ งาน งานรับปริญญาผู้สูงอายุค่ะเพื่อนๆ นี่ ที่ตำบลบ้านใหม่นะคะ นี่ดูซะก่อนว่าแม่ก้อยมางานรับปริญญาของใครนี่ค่ะ มาของแม่ของแม่ก้อยค่ะ นี่ นี่อยู่นี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่แม่ของแม่ก้อยนะคะเพื่อนๆจ้ะอยู่ที่โคราชค่ะเพื่อนๆเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุเข้ามาเรียนกันวันไหนนะคะคุณแม่
มาเรียนทุกวันพฤหัส
เรียนทุกวันพฤหัสนะเราเรียนกันมากี่เดือนแล้วเนี่ย
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่ง สองเดือนจบเลยนะได้ได้ใส่ชุดคุยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเดี๋ยวกลับก็ค่ะ ชุดเต็มๆค่ะเพื่อนๆนี่สวยมากเลย
ดีๆนะ อันหนึ่งหันมาหันมาหามัม
เออไม่ต้องเรียนถึงสี่ปีเนาะแม่เนาะได้ใส่ชุดคุยแล้ว เรียนเนี่ยแล้วก็มีมุมถ่ายภาพสวยๆด้วยค่ะเพื่อนๆจะมีอันนี้มุมนี้
หันมาหามัมนี่นี่นี่มัมอยู่นี่
มุมนี้นะคะมุมนี้ก็สวย
หนึ่งสองนี่หันมานี่
แล้วก็มุมนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆดูบรรยากาศก็มีที่ถ่ายรูปสองจุดนะคะแล้วก็จุดที่ถ่ายรูปภาพด่วนก็มีค่ะเพื่อนๆนี่ เป็นบรรยากาศนะคะรับปริญญาค่ะเพื่อนๆนี่ดูดู อืม นี่ยืนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พาเพื่อนๆดูอีกครั้ง คุณยายยายเตรียมขึ้นไปรับ ไปรับปริญญากันแล้ว อ้าวลูกสาวยาย
ไม่ไม่ไม่ใช่
<laughs> อ๋อ อันนี้พี่เกดพี่เกดรออะไรคะลูก
รอลูกค่ะ
รอรูปนะคะ
รอลูกคุณยาย
รอรูปคุณยายนี่นี่นี่
ใส่กรอบ
นี่รูปลูกแม่ของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆนี่
นี่นี่เห็นแล้วครับนี่ อยู่นี่
จัดมาเลยพี่
นี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ข้างหน้ายังไม่เห็นนะ เห็นไหมหรือว่าไม่เห็น
ยังเลยพี่ไม่เห็นข้างหน้า
อืม เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะเพื่อนๆนี่ ขึ้นไปกันละจ้ะไป ไปด้านในแล้วตรงนี้จะเป็นที่เขารับ ปริญญากันค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงหนอ เออ นี่บรรยากาศด้านในค่ะเพื่อนๆค่ะ อ๋อ นี่บรรยากาศด้านในแล้ว พิธีมอบ ประกาศนียบัตรผู้สูงอายุตำบลบ้านใหม่รุ่นที่หนึ่งนะคะ ประจำปี สองห้าหกสาม อืม นี่ไปแล้วไปแล้วแม่น้องก้อยไปแล้ว
แน่ใจขวางถ้าอยู่ในกล้องเรา บ้านนี้อยู่ริมเนี่ยค่ะป้ายืนเออ
นี่เพื่อนๆเตรียมถ่ายรูปกันละ นี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ค่อยแอบมาอยู่ข้างหลังแล้ว อากาศร้อนมาก กำลังเซตความสวยกันอยู่ค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ร้อน ร้อน เริ่มมีการต่อตัวแล้วค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากค่ะเพื่อนๆมันก็ให้เพื่อนๆดู ต่อต่อด้านหลังให้เป็นอัฒจันทร์ถ่ายรูปจะได้สวยๆ มาแล้วค่ะแม่ก้อยมายืนด้านหน้าแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ คุณยายคุณยาย นั่งก็มียืนก็มีนะคะ ที่เห็นสวยขนาดนี้นะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ งานรับปริญญาครั้งนี้นะคะ สวยมากสวยมาก แม่น้องก้อยอยู่ไหนนี่นี่นี่แม่น้องก้อยอยู่ตรงกลาง นี่ <laughs> ดีใจจังเลย ส่งแต่ลูกๆจบปริญญานะคะวันนี้มางานรับปริญญาของแม่ตัวเองนะคะเพื่อนๆชื่นใจจังเลย เดี๋ยวแม่ก้อยขอเก็บเป็นภาพนิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆ
รอบไว้นะครับอ่าเผื่อมีภาพนะครับ ถ่ายภาพรวมภาพตอนที่เรานั่งออกมาจะได้สวยงามนะครับเนาะ
มาสู่ในห้องพิธีมอบประกาศนียบัตรแล้วนะคะ
ช่อดอกไม้ก็วางนะครับ
น้องๆเขาก็จะสอน
ช่อดอกไม้ดอกไม้นะครับวางให้เรียบร้อยเพราะว่า
วิธีถือประกาศนียบัตรนะจ๊ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนเดินออกมาเราจะได้สวยสง่างามนะครับ เดินโค้งไปก่อนนะครับ ค่อยค่อยเดินเข้ามานะ ไม่ครับ ครับผม นางจำรัดโตส้ม นางสุพจน์เนาใหม่ นางสวองมีใหม่ นางจำปีดุมใหม่ นางอรุณขันโคกกรวด นางกิมเฮียงปานใหม่ นางลัดดาวันศรีสำเภา นางจินตนาอยู่กิ่ง นางกาญจนารายณสุข นางสาววาสนาราชจินดา นางสมานสุขนนท์
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ของแม่ก้อยนะคะ นี่งานรับปริญญาของคุณยายของแม่ก้อยค่ะ แม่ของแม่ก้อยเองค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ นี่อันนี้หลานนะคะ <laughs> นี่พี่เกดแล้วก็ พี่ก๊อฟนะคะ น้องชายแม่ก้อยนะคะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ <laughs> บ๊ายบายไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ